ฮ่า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  มา part ที่ช่อง RE5 เอ
มาครับ part ที่สองอีห้าทำอะไรกับเนี่ย
มาครับเดี๋ยวผมจะ move ของให้คุณนะครับ แต่บอกเลยว่าของรอบนี้คือผมยิงกำยำมากเลยครับผม
เอายาไปอีกกันไหมอะ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปหาหน้าเกมได้ มาเราอัปเกรดปืนดีว่า ไม่ใช่ใบ มันอัปเกรดไงนะ อ๋อเนี่ยอัปเกรด
เอ่อที่ปืนอะ
คือเรามีเงินอยู่ประมาณ 150,000ใช่ไหมแต่เราอัพแค่อย่าละขั้นก่อน เดี๋ยวมันจะโกงไปนะ
เออ
โอเค อัพเป็น Fire Power แล้วก็ Reload Speed ใช่ เอาอะไรอีกอ่ะ
ของกูก็อัพ
เอ้ย ที่มุกทำไม
ไฟ power กับอันนี้เดียวกัน
ได้
ไอ้ capability
แล้วก็ capacity กระสุนจุเพิ่มขึ้น
กระสุน
โอเค แล้วไม่ต้องกด reload เพิ่ม โอเค ตามนั้น
ส่วนอีกอันหนึ่งก็ปืนกลกูว่าอัพเพิ่ม
ได้ เนี่ย
อัพเป็น
ของเรามีนะ แต่ไม่เอาไปดีกว่า เดี๋ยวเราไปหาข้างหน้าแล้วกัน
ไฟ power เพิ่ม
โอเค
รีโหลดด้วยโอเค
ผม ตอนนี้ พร้อม
แค่นี้แหละ
อันนี้
Kirk, we owe you one.
เอ้มา เห็นกูวางไหม
ไม่
โอเค แต่ว่าปกติดี อุ้ยทำไมฮอบินยังไวไว มา เราก็มาต่อจาก part ที่แล้วที่โดนชุลมุนน่าดูนะผม ที่จริงเราฆ่าตัวพิเศษได้แล้วไอ้ตัวขวาแต่ว่าด้วยที่ว่าเราแม่งดิ้นรนกันไป มา เริ่มเลยดีกว่า ฟันเลย
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะกูคอยลองหน่อย
ลองเลย
โปนปน ลองไงนะ
ฮะ ลองเลย
มันยิงโดนเพื่อนปะวะ กูขอลอง
ยิงโดนเพื่อน ไม่ มันโดนได้ที่ไหนอะ
เข้าไหมอะ
ไม่โดน
ไม่โดนนะ
เออ ทำไมอะสงสัยอะไร
ตาสงสัยอะ
อ๋อ เอาไป กดตัวเองขึ้นมาครับ
แต่เลือดน้อยกว่ามึงอันนะ
ไม่เป็นไร เราพอหิวที่หลัง แต่ part นี้ไม่ต้องโดน damage หรอกเกมเนี้ย เพราะว่า no damage มันเป็นไปไม่ได้สำหรับพวกเรา
เฮียเดินติด
เดี๋ยวติดใคร
เดินติดกำแพงเลยแหละไม่ได้เดินติดใครแล้ว
<laughs> กระสุนหน่อย ไม่เงินอีกแล้ว โอเคไป เงินก้อนโตอยู่พี่400เลยอะ ไปครับ
อ้าวอ๋อมึงลงมาเอาของอันเนี้ย
ใช่ลงมาเอาของ มา เราไปกันดีกว่า
Come on!
Come on <coughs> เดี๋ยวปืนนี้เราจะไม่เล่นแบบว่า ใครอยากเล่นก็เล่นนะปืนนะ เออ เดี๋ยวกูน่าจะเป็นปืนลูกซองแหละ ไปเปิดเลยครับ มาครับ
อืมกระสุนอะ
กระสุนครับผม เอาเลย อุ้ย เมื่อกี้สันๆ
ตัง ตังมันได้มันลิงก์กันตัง
ใช่ ตังมันลิงก์กัน
อันนี้ต้องไปดูทางก่อนทางปิด
อันนี้เราต้องส่งคนนะครับผม ให้ leader ขึ้นไปบาง ขึ้นไปได้ทีต้องใช้2คนไปครับ เชิญครับผม โชคดีครับ ไป มีเฮลด้วยเมื่อกี้ ส่วนเราก็เดินทางไปต่อ
ของโลก
มีกุญแจด้วยครับผม อันนี้
แต่ฉันต้องไปทางไหน
คือมาไม่ได้อัดคลิปใช่ไหม
ใช่ไม่ได้อ่าน แล้วฉันต้องไปทางไหน
โอ้ แม่งเอ้ย
ฉันไปไม่ได้
กูจะกด หักคอซะหน่อย
ฉันไปทางไหน
เหยียบเลย เดี๋ยวเพื่อนกูก็ถามทางอันนี้ก็มา เอ้าเดี๋ยว เมื่อกี้อะไรอ่ะ <laughs> แหมเมื่อกี้หนึ่งฮา
ฉันอยู่ข้างบนฉันไปไม่ได้
แป๊บนึง
ขึ้นมาทำไมขึ้นมาดูแค่นี้อ่ะ
ไม่มีทางเหรอ
ผมมันต้องไปอีกทางหนึ่งอีเวน
อ๋อแค่มาดูทางเฉยๆใช่ไหมแล้วก็ลงมา
เออ
เมื่อกี้ได้หนึ่งฮาเลย
ต้องส่ง ต้องส่งกูขึ้นไปอีกรอบ
ใช่
หามุมส่อง
เมื่อกี้กูได้หนึ่งฮาเว้ยคือกูจะ
โน่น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 ตรงโน่น
คือเมื่อกี้ศัตรูมันสตันใช่ป่ะกูจะต่อยมันเว้ยแต่กูเผลอเก็บกระสุน
เออ
<laughs> เท่ไหม อ้าวเมื่อกี้ใครร้องอะไรอะ มากระสุนเอาไป
เออ
นี่กระสุนเอาพกเอาไป
โอเค นะอ้าว
นี่เอาไม่มีเหรอ
ไม่เห็นมีเลยปะ อ๋อนี่นี่นี่
อ๋อดูไปรอบ เฮ้ย ยิงยากจังเลยวะ หมัดแยบเลย อันนี้ก็ฟันได้กระสุนฟรีกระสุนฟรีนี่แหละประหยัดงบประหยัดงบ งบไม่มีก็อย่างนี้แหละ เอา นี่
มันเสียเลือดเยอะแล้วนี่
ไม่ใช่ <laughs> มึงจะเตะกูทำไมโอ้ อุ้ย headshot
Headshot you know
ไป อัพปืนมั้งไหมหรือไม่ได้อัพเลย
อัพมาไฟ power กับนี่ดีเอกับกระสุน
อ๋อ
ความจุกระสุน
อันนี้มีทางไปต่อ มีอะไรครับคุณมาครับ
มีกระสุน
ครับผม
แล้วก็กระสุน
แล้วก็กระสุนครับ
กระสุนปืนกลเยอะมากไอ้เหี้ย
ครับผม
แล้วก็กุญแจ โอเคได้มาละ
อุ้ยเอาโห หนักตีอย่างนี้เลยเหรอ
เก็บเลยแล้วกัน
อ๋อ ไฟเว้นได้
เดี๋ยวจะเก็บลูกระเบิดมาด้วย
แม่งเปิดประตูกูโดนขวดตีเลยเมื่อกี้ อะไรแล้ว อุ้ย
อุ้ย
แย่แล้ว
เหี้ยแย่ละ
โอ้ยมันแรงมากลงมาลงมาเร็วลงมาเร็วอย่า
ไม่นะ
เอ้ยมาร์คจะตายแล้วชิวฮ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 ิวทีฮิวที โอเคโทษทีเมื่อกี้ฆ่าประมาทไปหน่อย
โอ้โหย
โทษทีพอดีว่าฆ่าประมาทไปหน่อย
ไฟมาเกินไป
พอดีว่า gameplay ภาคนี้มันบังคับยากนะ เข้าใจแหละมันเป็นสารต่อ IE4 ธรรมดา
เออหัวแตกไป
โอเคมียังไม่
ตรงนี้มีปะวะ
ได้กุญแจใช่ไหม เฮ้ย เอา
อ่าชกไป
ก็ต่อยเลยต่อยเลยเนี่ยแบบนี้แหละ jump scare แกสกัม ไปครับ
ไม่ drop หาเลยเลยไม่คิดจะ drop ให้ฉันเลย
เป้ามันสายป่าวะ ไม่สายนะ ไม่เหลือ เอาต่อยคนไม่ใช่ต่อยกู โอเค ต่อไหมกระสุนไม่ drop
ไม่ drop
ทางอื่นมันนี้ไปได้ไหม
ข้างบนมีอะไรป่าวะดูเช็คกัน
อันนี้เหมือนจะเราจากด้านในนะฮะ มี
เออลอง
อะไรไหมฮะแต่มีถังด้วย
ไม่มี
มีถัง เปิดได้เงิน อันนี้ก็ไปทางไปต่อข้างบนไปไม่ได้เหรอ
ไปไม่ได้
อันนี้ไปได้อันนี้ไปได้
ทางปิด
เฮ้ยกระสุนลุงกำนัน
ตรงนี้มี แต่ว่าใกล้จะเจอปุ๊บซองแล้ว
ใช่ไหม
ข้างบนมีอะไรเปล่าวะคุณไปเช็คกัน
ได้ โอเคเปิดจากด้านใน แต่ไม่รู้จะเปิดทำไม
บริเวณสเปรย์วะ
มีลูกซองไหม
ออกมา
ผมยังได้ลุงกำนัน
มีลูกซองไหม
มาไปหามึง
อุ้ย โอ้ย โอ้โห
บอกไม่ทันโทษที
อืม
เหยียบหัวสิครับรออะไร แล้วก็ ประสานหมัด ตายไปดิ
โอ้โหไอ้
เห็นแล้วล่ะสองตัววิ่งไปหามาพอดี
ยืน มันยืนแล้วฮิวด้วยกันได้ปะวะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้
น่ะเดี๋ยวกูจะใช้ของกัน
อยู่
คีพาร์ทเนอร์กับกิฟ
กด V กด V
โอเค
โอเค ไปครับน่าจะหมดแล้วป่ะ เฮ้ยมีหีบ เปิดหีบหนี นาฬิกา เอาไปขาย ไปครับ ไป เปิดประต
ทำไมูมันแรงจัง
ไฟแรง
ซอมบี้
เฮ้ยใครก็ได้ช่วยด้วย
ใครก็ได้ ช่วยด้วย ไม่ช่วยด้วยไปเรียบร้อย
อ้าว โดนแซนด์วิชแล้ว
ตรงนี้มีลูกซองจ้ะ
น่าจะใช่นะนี่ไงลุงกำนันสไตล์
เอาเลยเปิด
แล้วกัน มาครับ
ของเต็ม
ได้แล้วครับลุงกำนันของผม จากกระสุนแป๊บนึง โอเค ยาเลขอะไรวะ อ่ะยามาเลข3แล้วกันจะได้กินง่ายๆ ไปครับ แวะก่อนมีอะไรกี่ไหม มันจะ ไม่มีหรือเปล่า ทำไมมายืนนิ่งอ่ะ อ๋อเรือหลุด
จัดของอยู่ ใจเย็น
2ไม่มีนะทางจะขึ้นมาทำไมวะ แล้วบันไดนี้คืออะไร
ทำไมขึ้นไปเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้อะไรอะ
ขอเช็คของก่อน บันไดนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ อ๋อไม่มีอะไรแค่ดูเฉย
ก็น่าจะมีห้องนั้นแล้วล่ะ เข้าไปเช็คห้องนั้น
ขึ้นไปดูดีกว่า เขากำลังเรียกตีเราอยู่หรือเปล่า มาแล้วอัดซีละ บุกเข้าไปเลย
Hey, what's wrong?
เอ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
Be careful, they may still be here.
ระวังด้วยอาจจะมีใครอยู่แถวนี้
ระวังคิด
Are you okay?
เฮ้ยโอเคหรือเปล่า โอ้ย
ไมโอแล้วล่ะ
ไอ้เหี้ยมันมาไกลล่างมาไกลล่าง โหวันนี้ปรสิตนี่มันเชื่อมไวมากเลย
อ๋อ
อุ้ยอุ้ย นี่แหละ
เฮ้ยแรงอันเนี้ยแรง
นี่แหละมีเชื้อกลางวันแล้วไงวะเหยียบหัวไม่ตาย ลุงกำนันสไตล์ มาร์คข้างมา
ถึงขั้นต้องใช้กดว่าย โอ้ปู
ก็บอกว่าข้างมา เหยียบหัวครับจะได้ตายเร็วครับผม มาร์คแขกมาเยี่ยมมาร์คแล้วว่ะ เดี๋ยวลุกก่อนลุงกำนันเคลียร์ทางให้เพื่อนกู
โอ้ยไอ้เหี้ย
ลุงกำนันให้เคลียร์ทาง หมัดแยบ ต่อยมาทะลวง นี่ไงนี่ไง ไงเพื่อนกู
โอ้ ไอ้เหี้ยโอ้ปูด
เอา
เออตาย
มึงก
ไอ้เหี้ย
ดไม่ทันเลย
กู กดไม่ทัน
ว้าว ลูกซองกูอยู่ไหน
โอ้โห
ว้าว ข้างมาข้างมา เดี๋ยวเคลียร์ก่อน มาร์คปอสิไปหามึง
ไอสัตว์อย่ามายุ่งกับกู
เอ้ากูคิดทำไมล่ะไอสัตว์
เอามึง
เอาเลยฮิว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 
โอ้
ฮิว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  โอเค โอเคคิดทำไมก็ไม่รู้โทษที อยู่มุมไว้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  อยู่มุมไว้มาร์ค
ไม้ควร
ถอยมาถอยมา ถอยมามาร์คถอยมา เพื่อนประตูมันเปิดได้นะเพื่อนอย่าลืม ดื้อด้วย
ไอ้เหี้ย มึงทำใครไอสัตว์ ปาดคอแม่งเลยตาย
ปาดคอเลย ไปหมดแล้วมั้งเนี่ย เอ้า เนี่ย ไอ้กระสุนโชว์อย่างนี้แหละ ไปกันต่อ มาจากกูเปิดทางให้
โอ้โห
ไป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 
คุณครบ
ทางนี้ครับทางนี้ครับ
เฮ้ย หลัง โอ้โห
Move out.
หลังมา
วายวายวิ่ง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 ไอ้เหี้ย
ไหน โอ้ย มันจะยกเสามาเลยเหรอวะ
แม่งมาข้างบนด้วย
ข้างบนก็มาข้างบนก็มา
ชก
นี่ไงนี่ไง มันขลาด เพลงยังไม่จบแต่ว่ามันยังมีอยู่ มันยังมีอยู่แน่ๆ โอเค
ตาย
เก็บกระสุนหมดยังครับ หมดแล้วมั้งใช่ไหม
ไม่หมดดีกว่า
ยังไม่เพลงอีกเหรอ ตอนนั้นต่อไปดีกว่า
Come on!
โอเค แหมทำไมเราไปตายโชว์เขาล่ะ
กูก็ไม่อยากตายดิไอ้เหี้ย
ตอนหลังเรากด
โอ้โห
A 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 D A รัวๆเพื่อนแนะนำ
แย่ละ
<laughs> นี่แหละกด transition เยอะอย่างนี้แหละ เพราะผมผ่านมาแล้ว ตอนนี้เรา
มันต้องกดสลับกันหรือต้องกดพร้อมกันไปเหี้ย
กดพร้อมกันเลยกด กดพร้อมกันนะ กดซ้ายขวาซ้ายขวาพร้อมกันนะ
โอ้
โอเคเราขึ้นไปบนดีกว่า
เจอตัวอะไรไปเนี่ย
รอดูครับ
แต่อย่าบอกนะมึงต้องส่งกูไปอ่ะ
เอาวะ อ้าว เก็บกระสุนไป ย่าใครตายนี่
อ๋อก็ส่ง
อ๋อเขามาจากอัลฟาทีมนะ เฮ้ยลูกซอง
ไปลูกซอง
โอเค thank you เดี๋ยวกูนำก่อน ยาเหลือขวดเดียวนะเว้ย
<laughs> ถ้ากูนำเดี๋ยวกูตาย
เดี๋ยวยาไว้ช่อง 3 โอเค
ที่กูใช่ไหมคนเดียว
ไม่กูดิที่
อ๋อไม่มีแล้วเนี่ย
หมดแล้ว
อ่ะแล้ว first aid spray กูหายไปไหนวะ
ก็มึงใช้ให้แค่กูแล้วไง โอเค เฮ้ยฝั่งนู้นมีขีบว่ะ เปิดหีบหนีโอ้ยคลังเงิน โอเคมี3อันพอดี เสียงอะไรครับ มา ดูซิข้างในมีอะไร
What the hell happened in here?
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย อุ้ยทีมอัลฟาตายหมดเลยอ่ะ เอ้ยมีคนรอดไป
ไม่รอดหรอก สภาพไปอ่ะ
Hey,
เฮ้ย
who did this?
ใครส่งมึงมาวะ
Something attacked us.
ไม่ใช่มีมันยังกระโจมตี
มีเป็นอย่างโจมตีเรา
He got away. It
แล้วเราก็หนีไม่ทัน
was a setup. A setup?
ยอมแพ้กันเหรอ
มีคน
เอ้ยมีแผ่นซีดีไม่ใช่
อะไรให้
What is this?
แฟลชไดรท์เอ้ยได ฮาร์ดดิสก์นี่หว่า
It's data regarding the deal.
ไอ้เมื่อกี้ใครนะ
I downloaded it from their computer.
เขาคือใคร
Oh, you gotta get it to HQ.
ส่งไปให้ HQ
Oh.
แล้วก็ตายดีว่ะ
Hey,
เฮ้ย
hang in there.
ตายสิครับรออะไรเสียเรื่องขนาดนั้น
ส่งให้ HQ ไม่น่าเลย
I saw someone, but they ran away.
ฉันเห็นบางคนกำลังวิ่งไป
อ่ะยิงโดน
Kurt, do you copy?
เกิดได้ยินไหม
We got the data,
ฉันได้ Data
but Alpha Team is down.
จะเป็นของ Alpha Team
Irving got away.
<laughs>
Roger. Relay the data from the vehicle at the storage facility.
Copy that.
ไป เราต้องเดินหน้ากันต่อกับพวกเรา จบปะเนี่ย เอาอย่าง <laughs> มันยังไม่จบ
มีอะไรเปล่ากระ
แวะของก่อนนะกระสุนเอาไปกระสุน
สุน
มีอะไรไหม นู่นกระสุนปืนกลเอ้ยกระสุนปืนพก เขาตายจริงครับผม
ขอตายจริง
ใช่
กูว่าตายด้วยเมื่อกี้
ไปตายโชว์นี่เพิ่งจะ part 2เลยนะคุณจะตายแล้วเหรอ
เออ กูดูทรงแล้วกูไม่น่าได้เอสแล้วล่ะตายไปแล้วรอบ
Come on!
ใช่ อ้าวฝั่งนี้เหรอ ต้องยืนให้ถูกฝั่งนะไม่งั้นลิฟต์จะไม่ทำงาน
แม่ง โอ้โห
โอ้เฮ้ย
แย่ละ
คุณนะเนี่ยแถวนี้
แย่ละ
นี่มันเตาอบนี่ว่ะ ผม
ไม่ได้เล่นนานยังจำได้อีก
ก็รู้แหละครับว่ามันคือเตาอบอะเราก็ลืมแล้ว เงิน จะรวยไปไหนล่ะเฮ้ยระเบิดไฟเฮ้ยมันแจกอย่างนี้ชัดเจนครับผม ต้องมีตัวอะไรพิเรนแน่นอน
กูเซตไว้ที่ช่องสามแล้วกัน ระเบิดไฟอะ
ซากศพตายหมดเลยฮะ โอเคยาวไว้เลขใกล้ๆนะจะได้กดง่ายๆอย่าไปไกลๆ นั่นเดี๋ยวมันจะลำบากครับ โอ้ใช่แล้วแหละ ลานบอสป่ะเนี่ย
โอ้โห ลานบอสป่ะ
มีฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนนี่กระสุนพายเก็บเลย ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม
ใช่ปะ
เห็นยัง โอเค ฟาร์มฟาร์ม อย่าเพิ่งเข้าไปแต่ว่าเข้าไปต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์คุณอยู่ หมดแล้วเหรอ ยัง เฮ้ยกุญแจ เฮ้ยอย่าเพิ่งถ้าเก็บแล้วมันจะขึ้นนี่หรือเปล่าวะ ข้างในมีอะไรปะ
ไม่มี
ไม่มีอ่ะนะเก็บเลย เอาละไปกันดีกว่า ไปกันดีกว่า ไปแบบชิวๆเอ้ยมันไม่ให้ไปง่ายๆว่ะ อ่ะขายเลยขายเลย ฮะ
โอ
อุ้ย้
ไอ้เหี้ย
นั่นมันอะไรวะเนาะ ถ้าเป็นกูกูขายแล้วกูไปเลย
เอ
<laughs> กูไม่คงมาอยู่ตรงนี้หรอก <laughs> เออ
อกูขายแล้วไปเลย
นี่กูต้องสู้กับมันจริงวะแบบนี้ เอาละแต่จะมีตายเพิ่มไหม
กูว่ากูตายเพิ่มได้แล้ว
I think that's what got
นี่เหรอที่มันจัดการอัลฟาทีม โอ้แล้วแม่งแล้วคือบังคับเข้าไปในที่เดิมที่เราเก็บกุญแจมา ไปครับผมรออะไรครับ วิ่งเลยครับ
กูวิ่งละสับตีนละ
กด C หันหน้าหันหลังกลับได้นะ เออ มา ล่อมันมา มันมีไนโตรเจนด้วย มันคือระเบิดใช่ไหมหรือเป็นน้ำแข็งวะ เอาแล้วพี่มาร์คเปิดแล้วครับไม่รอช้าผม เอาแล้วไม่ล็อกด้วย
อ้าว โอ้โหตอนกูเล่นมึงไม่ล็อกนี่
มาร์ครอไว้มาร์ครอไว้เดี๋ยววนไปเปิดเอง
reload นานจังวะ
มายัง
หันดิหัน มาแล้วปิดปิดปิดเร็ว
ปิด ไม่ทัน ทันปะวะ
ไอ้เหี้ยไม่ทัน
โอ้ไม่แล้วมา
โอ้ย
ทำไงวะ ฮะโดนระเบิดเหรอ เฮ้ยเอ้า
โดน กูยิงโดนเองไงเมื่อกี้
ไปไหนวะ ไอ้เกียร์ตรงกู
อยู่แถวนั้นปูน
มาร์ครอมาร์ครอ เอ้ย
ไอ้เครื่องทำงานได้เอาเครื่องทำงาน
เดี๋ยววนอีกรอบนึงวนอีกรอบนึง วนอีกรอบนึง ต้องวนต้องวนต้องวน เอ้ยเอ้ยเออปิดเร็ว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  ไอ้เหี้ย
แม่งไม่ทันอีก
โอ้ยวนก่อนวนก่อน
วายวายวายมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
อ้าวแย่แล้วทางตันมึงเอา
ชิบหายแล้วทางตัน
เลขห้าก่อนเลขห้าก่อน มัด ใครจะปา
อ่ะ
อ้าวมันมุดมันมุดรอ
มันมุดหนีวะ
มันมุดมันมุด ทางไหนโอ้ยโอ้มาร์คโปทางโอเคสวย
ชิบหายแล้ว
มันเล็งมาร์กปะ มาร์คพยายามล่อไว้พยายามล่อโอเค ยิงสกัดให้ มาเดินมาเลยเดินมาเลย
ไม่ให้มันล่อมาเจอ
โอเค
โอเคมาแล้วมาแล้ว
ปิด เอาล่ะรอบนี้แหละ ปิดเร็วดิวะปิดเร็วดิวะ เออสวยนี่แหละพีชีไปเลย ฮ่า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  ไม่เกลียวครับผม นี่แหละห้องเตา เออเป็นไง ไปมาร์คไปย่ากับเขาไหมเราอะ
ตายไหมวะ ไม่ตายก็ให้มันรู้ไปโดนเผาขนาดนั้น
มีของไหม ตอบของหน่อยดิ
ก็ไม่ตาย
อ้าวเหี้ยไม่ตายเออ
หายแล้ว
ใส่ตอนอีกรอบหนึ่งว่ะ ปัง แล้วระเบิดยัด
ไม่สะเทือน
ระเบิดยัดเลย มาร์ควนรอบ
ระเบิดไม่ได้ผลต้องไฟ
เออมาเอาเร็วสกัดไปก่อน วนรอบนึง ให้มันล่อมาร์คไป
มา คอมอน
ให้มันพุ่งอ่ะให้มันพุ่งอ่ะ
เอาหายว่ะ
อ้าวหาย มาวะ อ๋อเหี้ย
ไปทางมึงว่ะ
มาอยู่ตรงนั้นเหมือนกัน มันเล็งใครอ่ะ มันเล็งมาร์กนี่
เอาเล็งกูเล็งกู
อ๋อไม่
แม่ชอบเนื้อสาวไอ้เหี้ย
มันอาจจะอึดเพราะว่าเราเล่นระดับ3ไงมันไม่ใช่ดอมโม่อย่างที่เราเล่นอ่ะ
กดรอเลย
กดละ ยิงสกัด
อุ้ยเหี้ย ไม่ทัน
โอ้โว้โว้ ระเบิดระเบิด
วิ่ง
ไม่เมื่อกี้มันไม่ได้ชาร์จมาใส่เราเว้ยมันก็เลยช้า
กระสุนหมดแล้วนะ
สุดเลย ปืนกล
ปืนกล
โอเค
ต้องละตายละ
<laughs> มันตายจริงป่าวะ
เฮ้ยกูว่าไม่ว่ะ
เดี๋ยวรออีกรอบไปเดี๋ยวดักมาร์ครอนะ
ตายก็เฮียละ
มาร์คต้องรอมันชาร์จอะ
เอาเลยเอาเลย
ไม่ทัน ไม่ทันเนี่ย
ไม่ทันว่ะ
บอกแล้วมันต้องรอ
เฮีย
ไม่ทันมันต้องรอเว้ยมันต้องรอมันชาร์จก่อน เนี่ยเปลืองไป 3-4 รอบแล้วเนี่ย กระสุนก็หมดแย่แล้ว เปิดยังวะ
เปิดเร็วเปิดเร็ว
เฮ้ยกดเฮ้ยเอาที่กดได้ไหม
ห้องรอบ กดไม่ได้
เดี๋ยววนอีกรอบนึง
กดไม่ได้
เดี๋ยวกูวนอีกรอบนึง
กดไม่ได้
มึงไปรอก็ได้เดี๋ยวกูนี่ฮะ เอาไปหามาร์คเอ้า
ไอ้เหี้ยมึงเปลี่ยนอย่างนี้เลย ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้เหี้ยเล็งกูอีก
เฮ้ยนานเนี่ยเฮ้ย
ไม่มีระเบิดแล้วเหรอ
หมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวระเบิดมือเนี่ย มาร์คไปก่อนไปรอเดี๋ยวมันต้องชาร์จกู มุด
อ้าวหาย
เดี๋ยวรออาจจะมาหากูเลย มาไหม
โอ้
มาหากู
กดเลยนะ
กด
ไม่ทันว่ะ
ไม่ทันไอ้เหี้ยมันเดินเร็วมากอะ เอาไงดีวะ เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้มันโดนแล้วรอบนึงแต่แม่งมันน่าจะเป็นความยากของมัน เดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว โอ้
โอ้ย
อ้าว
อุ้ย
วีดิวะ
ไอ้เหี้ย
จะไปกดคอมมอนทำไมล่ะ รอไปแล้วรอไป
โอ้ย
นี่เราใช้ไฟเปลืองมากเลยนะ มูดีอะ มาตรงนี้ได้ปะที่กูยืนอะ เออเนี่ยออกมามา โอ้โหฝั่งนู้นนี่ว่า กดแม่งเลย ไปซะฟรีชีพแล้วโอเค จบไหม
กระสุนหมดแล้วกระสุนหมดแล้ว
จบไหมคุณไหม ตายกูเถอะ ยังไง เออ
ตายไหม
ตายแล้ว
จะบอกไม่ตายอีกอะ ไม่ตายอีกทีนี่กูกำหมัดนะ
เออ ตายเฮ้ยไอ้เหี้ยกระสุนก็จะไม่มีอยู่แล้วไอ้เวน
กระสุนกูหมดแล้วอะปืนพกไปเหลือแล้วอะ
โอ้เศร้าเลย
ปืนกลหมดเลยอะ อ๋อกุญแจเราอยู่ที่ตัวแล้วไง
อ่ะ เอาไป ไปรีโหลดซะโอเค ไป <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย ใช้ไฟโคตรเปลืองอ่ะไอ้เหี้ย
กูว่าไม่ได้เอสแน่นอน ได้เอแน่นอน ดูจากรูปแล้ว
Come on!
ใช้ไฟอย่างเปลืองอ่ะ ไม่เปลืองก็ไม่แปลก โอเคข้างหน้าอะไรกระสุนโอ้ยยังดีเว้ย โอเค ไปกดลิฟต์ดีกว่า
Come on!
ไป
เออ จบ chapter ไหม
จบยัง
จบยัง ยังว่ะ
มีอะไรอีก มีตุ่ม มีคนกำลังจับภาพเราอยู่ ซึ่งบอกนั่นคือใคร
Let's go.
ฮะ ชายปริศนาอ๋อนี่บอกว่าที่มันวิ่งไป
อ่ะ อืม
I got it.
เฮ้ยเราได้แล้วอ่ะ
What was that thing?
A BOW that scumbag Irving left behind to set us up.
นี่ โอ้ย นี่จะเป็นเครื่อง
Considering what it did to Alpha Team,
อ๋อ นี่ไง
I think we're lucky to still be breathing.
แล็ปท็อป
If only we could have gotten there sooner.
If we had, we'd probably be dead too.
เออ
Chris to HQ, do you copy?
This is HQ. Excellent work out there. We'll analyze the data immediately.
น่าจบ chapter แล้วมั้งถ้าจำผิด
This whole town's gone to hell.
หรือยังวะ
The people here, they're acting like those Ganado detailed in the Kennedy report. And aside from that, there's something new, something we've never encountered before.
เดินทางมา
Our transportation has been taken out too.
2 ทุ่มแล้ว เหรอวะ
Requesting a mission update.
The mission stands. Capturing Irving is your top priority. We believe he may have fled to the mines on the other side of the train station.
Wait, we're the only two left. You want us to go in there alone?
อืม
Delta team have been dispatched and they're on their way. They'll assist you in locating and apprehending Irving.
But wait, we can't!
I repeat, your mission stands. We can't afford to let him get away.
Proceed to the mines beyond the station.
หน้าตกไอ้ นี่ชิบหาย HQ ชิบ หาย
Over and out.
ส่งมาหาพ่อ
This is insane!
You ever get the feeling you're expendable?
นี่น่าเป็น mission ที่ผิดพลาดเลยป่ะ ตัดจบเลยป่ะ
น่าจะจบแล้ว
ตัดจบเลยป่ะ เฮ้ยตัดจบแล้วเว้ย โอเค
ได้เอกูว่าละ
นั่นไง โอ้โหไม่น่าเลย ความแม่นยำกูหายเลย อ้าวตายหนึ่งเขา
กูตายด้วยล่ะ
ตายหนึ่งเขากับตายคู่เหรอเนี่ย โอ้แย่เลยไรวะ
เออ